ไม่แกล้งเพื่อนไม่ค่อยเป็น
แค่เนี้ย
ไม่มันว่ะ เดิมๆอ่ะ
มีอะไรอีกอะ
ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
ตีนมาล่ะตีน
ชงกาแฟไหม
ตีนอะ
ถึงตา
ใส่น้ำแข็งด้วย อ๋อกาแฟสด เขาทำกันอย่างนี้ โอ้โหมันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเค
ไอ้ไอ้มันสอนนะเว้ยกูไม่ได้แกล้งมึงเลยจริงๆไม่อยากแกล้งเพื่อน
รู้เรื่อง ยัง ไง ยังไงอะชาย
มึงจำกระป๋องนั้นได้ใช่ปะ ไอ้เชี่ยไอ้มันแค้นแทนกูอ่ะ สัตว์ พอละกูแสบตา
พอยังไงลาแฟนเพจก่อนดิ
หัวแฟนเพจด้วยเหรอ
อืม
ก็ ถ้าใครอยากกินเนี่ย เดี๋ยวชงให้แก้วหนึ่ง
อืมได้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 